ตำนานเงือกแห่งเกาะครีต เมื่อเอ่ยถึงเงือกหรือนางเงือกสำหรับคนไทยก็ต้องคิดถึงนางเงือกในเรื่องพระอภัยมณีที่มีหน้าตาสละสลวย จิตใจดี แต่สำหรับวันนี้เราจะพูดถึงตำนานนางเงือกแห่งเกาะครีตที่ภายนอกของนางนั้น เป็นที่ดึงดูดความสนใจของชายหนุ่ม แต่ภายในมีแต่ความสยดสยอง จุดเริ่มต้นของเงือกแห่งเกาะครีต เงือกในความเชื่อของชาวกรีก นานมาแล้วบนสวรรค์มีเทวีนางหนึ่ง นามว่าเทวีอทากาติส ชื่อของนางปรากฏอยู่ในตำนานศาสนาโบราณของประเทศทางตะวันออกกลางที่อยู่ทางเหนือและยุโรปใต้ เช่น ประเทศซีเรีย อิรัก เลบานอน กรีก โรมัน เป็นต้น ซึ่งชื่อของนางก็แตกต่างกันไปตามท้องถิ่นนั้นๆ แต่ต้นกำเนิดความเชื่อของนางนั้นมาจากซีเรียและเลบานอน ในหมู่ชาวอัสซีเรียน คานาไนต์ นาบาเทียน และโฟนิเซียน นางนั้นมีรูปงามมาก ระหว่างอยู่บนสวรรค์และมองดูผู้คนบนโลกอยู่นั้นเอง นางเกิดไปเห็นผู้ชายรูปงามคนหนึ่งเข้า เลยเกิดกิเลสอยากเป็นคนขึ้นมา นางจึงแปลงแปลงกายลงไปมีความสัมพันธ์กับชายหนุ่ม ซึ่งผิดกฎสวรรค์ นางต้องลงมาเกิดเป็นปลา แต่ด้วยเหตุที่นางเป็นเทพผู้มีบุญสูงมาก่อน จึงทำให้นางไม่สามารถเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นางจึงเกิดมาเป็นปลาที่มีท่อนบนเป็นคน และท่อนล่างมีหางเหมือนปลา หรือที่เรียกว่านางเงือกนั่นเอง ตำนานเงือกแห่งเกาะครีต ตำนานนางเงือกที่เป็นตำนานที่มีมาจนทุกวันนี้ที่เกาะครีต ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆที่มีความสวยงามของประเทศกรีกนั้น มีเรื่องเล่าว่าเมื่อสมัยโบราณเล่ากันว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งเล่นพิณได้ไพเราะมาก จนวันหนึ่งเขาจึงไปนั่งเล่นพิณที่โขดหิน ซึ่งยื่นเข้าไปในทะเล ซึ่งที่ประเทศนี้ทุกคนต่างทราบกันดีว่านางเงือกนั้นเป็นพวกพรายทะเลและมีความอันตราย แต่ชายหนุ่มก็ไม่ได้สนใจ จนวันหนึ่ง ขณะที่ชายหนุ่มนั่งเล่นพิณอยู่นั่นเอง ก็มีนางเงือกกลุ่มหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำที่มีคลื่นแรง และราวกับโดนสะกดจิต พวกนางต่างเลื้อยขึ้นมาฟังเพลงจากพิณของชายหนุ่ม และไม่ได้มีท่าทีดุร้ายอะไร ครั้นเมื่อเล่นจบเพลง พวกเงือกก็ค่อยๆดำน้ำหายไป ชายหนุ่มรู้สึกตื่นเต้นมากกับสิ่งที่เขาได้เห็น เขาจึงมาเล่นอีกในวันถัดไป ซึ่งบรรดานางเงือกก็ขึ้นมาอีก เขาจึงมาอีกในวันหลัง พวกเงือกก็มาทุกครั้ง แต่ในครั้งหลังๆ ชายหนุ่มเริ่มกวาดสายตาดูเงือกแต่ละตนชัดๆ เขาก็รู้สึกว่านางเงือกนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่งดงามไม่น้อย โดยเฉพาะเงือกสาวตนหนึ่ง ที่มักจะอยู่ไกลจากที่ที่ชายหนุ่มนั่งอยู่ในทุกครั้งที่มา นางมีความสวยงามมาก มีผมเป็นคลื่นสีขาว ราวกับสาหร่ายคลุมร่าง ชายหนุ่มจึงกลับไปที่หมู่บ้าน ถามหญิงชราผู้มีความรู้เรื่องสิ่งลี้ลับว่าเป็นไปได้ไหม ถ้าเขาอยากจะจับนางเงือกเอาไปไว้ที่บ้าน หญิงชรากล่าวเตือนเขาว่าได้ไม่คุ้มเสีย แต่ก็ยอมแนะนำวิธี แต่ก็ยอมแนะนำวิธี นางบอกแก่เขาว่า หลังจากที่เขาเล่นพิณเสร็จแล้ว ให้ดึงผมนางเงือกเอาไว้ และอย่าปล่อย ไม่ว่านางจะกัด จะทำร้าย หรือแยกเขี้ยว จะกระพือครีบอย่างไรก็ตาม ชายหนุ่มก็เชื่อ และลงมือทำตาม ครั้นพอเล่นพิณจบคราวนี้ ชายหนุ่มได้ดึงผมของนางเงือกที่อยู่ไกลสุดนางนั้นไว้ ในขณะที่เงือกตนอื่นต่างตกตื่น กระโจนและดำน้ำหนี นางเงือกที่ชายหนุ่มดึงผมไว้นั้น ก็ได้กลายเปลี่ยนจากหน้างามๆเป็นอสูรร้าย ทั้งกัด ทั้งพ่นไฟ และทำร้ายชายหนุ่มสารพัด แต่ชายหนุ่มก็ไม่ปล่อย เขาต้องรอให้นางทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ และเมื่อไม่ว่าอย่างไร เขาก็ไม่ยอมปล่อยผมของนางแล้ว นางเงือกก็คลายฤทธิ์ นางไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้อีก และเมื่อนั้นเองที่ชายหนุ่มได้จับนางเงือกใส่แหและอุ้มกลับบ้าน เขาได้นำนางเงือกมาทำเป็นเมีย จนนางเงือกตั้งท้องออกลูกมาเป็นเด็กผู้ชาย ชายหนุ่มนับวันยิ่งโมโหร้ายมากขึ้น เพราะเมียเงือกของเขาไม่เคยเอ่ยปากพูดกับเขาเลยแม้แต่คำเดียว นอกจากใบหน้าที่บึ้งตึง และดวงตาที่เศร้าหมอง ชายหนุ่มจึงกลับไปถามหญิงชราคนเดิมอีกครั้ง ซึ่งหญิงชราก็ไม่แนะนำให้เขาทำอีกเช่นเคย แต่ชายหนุ่มก็อยากที่จะรู้ให้ได้ว่าทำอย่างไร นางเงือกถึงจะพูด หญิงชราจึงแนะนำเขาว่าให้อุ้มลูกของนางไว้ และขู่นางว่าหากนางไม่ยอมพูดก็จะโยนลูกของเราลงไปในกองไฟ ซึ่งชายหนุ่มก็ทำตามอีกเช่นเคย แต่คราวนี้ผิดคาด นางเงือกได้ยินเช่นนั้น ก็น้ำตาไหล ก่อนที่จะกล่าวกับเขาว่าเจ้าคนใจร้าย แล้วนางก็กระโดดเข้าแย่งลูกของนางจากมือของชายหนุ่ม ก่อนที่จะกระโดดลงกองไฟตาย หลังจากนั้นชายหนุ่มก็สูญเสียทั้งนางเงือกและลูกของเขา และไม่มีเงือกตนไหนปรากฏให้มนุษย์ได้เห็นอีกเลย ชายหนุ่มได้นำซากขี้เถ้าของนางเงือกและลูกของเขาเอาไปโปรยในบ่อน้ำธรรมชาติแห่งหนึ่ง ในเกาะซึ่งเป็นวังน้ำเชื่อมต่อไปยังทะเล และที่นี่เองที่นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาจะต้องไปชมจุดนี้ของเกาะ ซึ่งตอนกลางคืนหากมองลงไปจะเห็นเงาร่างของนางเงือกอุ้มลูกอยู่ในบ่อน้ำนั้น ซึ่งชาวบ้านของเกาะครีตเชื่อว่าเป็นวิญญาณของนาง ซึ่งโดนเนรเทศจากเงือกตนอื่นๆ อันเนื่องมาจากการไปสมสู่กับมนุษย์นั่นเองสำหรับตำนานนางเงือกเกาะครีตก็จบลงไปแล้ว หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ